ลัคนาราศีพิจิกกรกฎาคมนี้ สิบเอ็ด วันมีโชคลาภจากแดนไกล งานเด่นเห็นทางรวย ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนเมื่อนำเวลาเกิดนะครับ ไปผูกดวงครับ ลัคนาสถิตพิจิกนะ จะแม่นยำมากนะครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้เกิดในช่วงราศีพิจิก อนุโลมมาฟังได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก่อนจะไปฟังครับ แนะนำนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ยังไม่ได้กดนะครับ กดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับ ดีกันนี้กดติดตามได้เลยนะครับ และนี่ครับคือลายนามดาวย้ายครับ บอกได้เลยนะครับว่าการย้ายครั้งนี้ส่งผลดีกับชาวลัคนาพิจิกอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เลยครับ กลางเดือนแล้วครับ ก็คือหลังวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่า งานจะดีฝันแม่นครับ เจรจาเพื่อแก้ปัญหาจะดีมากๆเลยนะครับ ก็แน่นอนครับว่าดาวอังคารดาวประจำตัวเราครับ จะไปย้ายไปสถิตในเดือนการงานครับ จะไม่ไปเล็งกับดาวเสาร์แล้วนะครับ เรียกว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่าเราก็จะคึกคักนะครับ การงานการเงินอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะดีนะ ถ้าเสร็จแล้วดาวเกตเนี่ยมารอตั้งแต่วันที่เก้าแล้วถูกไหมครับ เก้ากรกฎาคมพอวันที่ยี่สิบกรกฎาคมดาวอังคารย้ายมาเจอเนี่ย โอ้โห ฝันแม่นเซนส์แรงได้ไปทำบุญนิมิตอะไรดีๆลางสังหรณ์เด่นๆ ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ นะ ส่วนดาวพุธเนี่ยมาตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะครับ นะ ดาวพุธไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ แต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ แสดงว่าคำพูดคำจาการเจรจาเราเนี่ยนะ ไปในทิศทางการแก้ปัญหานะครับ จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ ให้รู้อย่างนี้แล้วใช้คำพูดเพื่อแก้ปัญหาได้เลยครับ ออกแนวที่ปรึกษา consult ครับ จะรุ่งจะรวยจะดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะเพราะนั้นรู้แล้วก็ลุยเลยนะครับ แต่ต้นเดือนนี้ก็ยังจะต้องเรียกว่าเขาเรียกต้องระมัดระวังบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีประสบความสำเร็จแหละนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องระวังการซุ่มซ่ามไม่ประมาทเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ คนทำงานประจำครับนะพนักงานประจำเนาะก็เรียกว่างานจะเยอะขึ้นนะครับนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามีคนช่วยมีได้ไงครับ ก็ดูสิครับดาวอังคาร ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาครับ เห็นไหมครับแสดงว่ามีคู่มิตรครับเนี่ยดาวอังคารมาวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับ ดาวศุกร์มาวันที่อะไรก็มาวันที่ยี่สิบมาพร้อมกันเลยครับ โอ้โหมาด้วยกันเลย ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องงานได้ดีนะ และเล็งกระดาวพฤหัสอีกด้วยนะครับ เพราะนั้นมีป๋าดันมีคนช่วย แต่เยอะไม่เยอะครับนะ หรือบางครั้งมันต้องใช้ไหวพริบใช้พลังงานสูง เราก็ทำได้เลยครับ เรียกว่าทำให้ดีนะครับ ผลงานเด่นเนี่ยเห็นทางรวยครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะชอบเมตตาอุปถัมภ์เราเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะนั้นทำได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เรื่องงานจะดีขึ้นแล้วนะครับ อืม ต่อมาครับ คนทำธุรกิจครับ อ่าทำธุรกิจเนี่ยจะมีลูกค้ามาเยอะขึ้นนะครับก็ดาวเราย้ายแล้วถูกไหมครับหลังวันที่ยี่สิบเนาะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโดดเด่นลุยได้เลยนะเพราะดาวการงานคือดาวอาทิตย์เห็นไหมครับ จะย้ายสู่เรือนสุภะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเห็นไหมครับยิ่งกลางเดือนไปแล้วนะยิ่งดีสิบเจ็ดเอ่ยยี่สิบกรกฎาคมเอ่ยเห็นไหมดูแล้วดวงตาชะตาชีวิตเรามันจะโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับเห็นไหมครับเพราะมันอยู่ในมุมที่ดีเราก็ต้องรีบทำงานรีบลุยรีบขยับขยายแล้วตัวเราเป็นดาวอังคารคืออะไรครับกล้าแข่งขันขยันให้แทงคานครับเราต้องสายเลือดนักสู้นักบูนักลุยเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลครับจังหวะนี้นะ ดาวพุธก็ย้ายจากดาวราหูแล้วนะมีมุมที่ดีขึ้นเยอะเลยแหละนะดาวอังคารดาวตัวเราก็ไปเล็งกับดาวพฤหัสเขาเรียกคู่สมพลนะเกิดพลังนะครับแห่งความสำเร็จนี่เห็นไหมดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะก็ยังต้องมีการเจรจาเดินทางติดต่อนะคำพูดอะไรทำไปเลยครับนะธุรกิจเราจะ เขาเรียกเริ่มขยับเขยื้อนเดินหน้าได้นะครับถึงแม้จะมีไวรัสโควิดอยู่ก็ตามแต่ที่บอกนะถ้าเราทำแบบใหม่แบบ new normal เนี่ยเราจะผ่านได้ดีเลยนะครับแล้วเงินก็จะเยอะตามมาด้วยนะครับ นี่แหละครับเงินได้จากไหนคือก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวการคือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสเดินพักองศาทั้งเดือนเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเงินเดินช้าลงเห็นไหม เดินช้าแต่ถ้าเราขยันเราลุยล่ะเราก็จะคว้าได้เยอะสิครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักเทคนิคนี้นะครับแปลว่าจังหวะนี้เราต้อง รีบลุยครับแต่บางครั้งก็ต้องมีซิกแซกด้วยนะครับถึงจะรวยคือต้องวางแผนซ้อนแผนนะอย่าทำอะไรแบบแผนเดียวหรือทำอะไรแค่งานเดียวนะพยายามทำให้มันหลายจ็อบหลายงานเพราะดาวตัวเองไปอยู่เรือนการงานเนี่ยถ้าเราทำงานเยอะๆทำหลายอย่างไม่เกี่ยงงานเนี่ยรับรองครับ รวยเหมือนที่ผมบอกงานประจำเนี่ยถ้าเกิดเรา แบบงานเยอะคืออะไรครับมีคนเอางานมาให้เราทำนะแล้วเราแบบไม่เอาขี้เกียจไม่ทำโดดงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่รุ่งเลยนะครับไม่ใช่จังหวะนะเป็นจังหวะที่เราต้องเซเยสรับมาเลยนะทำทำทำเนี่ยเนี่ยคนก็จะเห็นผลงานเงินมันก็จะตามมาเห็นไหมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วได้จากอะไรบ้างก็แน่นอนตัวเราไปอยู่ในเรือนการงานนะครับหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ยเห็นไหมก็จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นได้จากงานบริวารนี่เห็นไหมดาวพฤหัสก็พบปุตตะเห็นไหมบริวารก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วดาวพฤหัสเป็นเล็งกับดาวอังคารด้วยเสริมกันอีกมีกำลังครับ โชคอ่า โชคลาภอะไรอย่างนี้นะ ก็มีส่วนได้เหมือนกันนะครับเพราะยิงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับดาวพุธย้ายเห็นไหม ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามามากขึ้นลาภะสุภะเนี่ยครับมีโชคมีลาภได้แฟนหุ้นส่วนเห็นไหมก็ดาวศุกร์ภพปัตตนิเห็นไหมครับตอนนี้โคจรเป็นราชาโชคพอวันที่ยี่สิบกรกฎาคมโคจรอยู่ในเรือนกรรมะคืองานอีกเห็นไหมเขาก็ต้องไปมีส่วนส่งเสริม กับงานเพราะดาวศุกร์ดาวแฟนเห็นไหมไปเล็งกับดาวพฤหัส ก็เล็งกับดาวการเงินน่ะแสดงว่ามันต้องได้ตังค์ นะเห็นไหมรู้อย่างนี้แล้วนะเดือนนี้นะครับ อย่างงอมืองอเท้าครับไม่เอาครับลุยเลยครับเต็มที่ครับมีมุมจะได้เงินครับอ่า ต่อมาครับ คนโสดครับเริ่มฮอตอ่าเริ่มมีเสน่ห์ก็ว่าได้นะครับตรงนี้แหมดาวอังคารเราอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เขาเรียกศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาครับมันก็จะมากับสายงานที่ทำงานติดต่องานนะ แต่ก็เป็นสายมีตำหนินะนะเพราะราหูยังเล็งอยู่นะเป็นม่ายบ้างอ่าอยู่ต่างประเทศเป็นลูกกำพร้าอะไรแบบนี้นะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันนะครับอย่ารีบร้อนเนาะ คนมีคู่ก็เริ่มดีขึ้น นะดาวแฟนเป็นดาวศุกร์ เขาเรียกว่าเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองแสดงว่าเขาจะเปย์เรานะอยู่ในภพสุภะด้วยนะแต่หลังยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วไปอยู่ในภพกรรมะแปลว่าอะไรต้องช่วยกันทำมาหากินเนี่ยดาวตัวเรากับดาวแฟนเราไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยพากันรุ่งพากันรวยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะรู้จังหวะนี้ก็ อย่าเพิ่งไปสวีทอะไรกันมากมายเอาเวลาที่มีไปทำมาหากินครับนะมีมุมจะประสบความสำเร็จร่วมกันครับรวยด้วยกันเห็นไหมดีจะตาย ต่อมาเรื่องสุขภาพครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับว่าต้นเดือนเนี่ยยังไปเล็งกับดาวเสาร์เนาะมันก็ยังมีมุมที่จะเหนื่อยๆแล้วมีปัญหาสุขภาพได้แต่หลังยี่สิบไปแล้วเนี่ยกรกฎาคมเห็นไหมครับอังคารร่วมเกตร่วมศุกร์เล็งพฤหัสโอ้โหดีขึ้นเยอะครับสตรองก็ว่าได้นะเซนส์แรงเลยแหละลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญไปเลยนะจะส่งผลไวมากเลยที่ว่าทำบุญส่งผลไวเลยเนี่ยก็เพราะว่าดาวเกตไม่อยู่ไปกับแฟนก็ได้เห็นไหมไปด้วยกันได้เลยนะอยู่ร่วมกันเนี่ยเห็นไหมมันดีจะตายนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็สุขภาพดีขึ้นครับฝันแม่นด้วยนะครับตรงนี้ มันก็ส่งผลเรื่องโชคลาภด้วยไงครับเห็นไหม โชคลาภมาจากไหนล่ะครับ ก็ต้องบอกแหละครับว่ามาจากแฟนก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าดาวแฟนเป็นราชาโชคให้โชค นะแต่ก็ต้องมีซิกแซกกันบ้างนะครับตรงนี้หลังยี่สิบกรกฎาคมไปแล้วอ่าก็จะมีมุมที่ดีขึ้นนะเพราะดาวโชคลาภคือดาวพุธเนี่ยตอนต้นเดือนเนี่ยโคจรเป็นมรณะครับ ก็เลยต้องซิกแซกแต่หลังวันที่ยี่สิบดาวพุธลาภะไปอยู่ในภพสุภะครับโดดเด่นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเทพเทวาฝันแม่นที่บอกวัดเพื่อนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ นะมีเกณฑ์ ที่จะได้เพราะว่าอะไรเพื่อนคืออะไรดาวเสาร์ไงไปเรียนกับดาวพุธพุธลาภะเนี่ยมันมีมุมมาเป็นคู่สมพลฝากเพื่อนซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็บอกนะครับที่พูดมาเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณด้วยนะครับถ้าพื้นดวงเด่นเนี่ยก็จะถูกเยอะถ้าพื้นดวงไม่มีก็ไม่ถูกหรือถูกน้อยนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ได้จากการงานเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยดาวตัวเองอยู่เรียนการงานงานคือเงินเงินคืองานครับให้เน้นตั้งใจทำมาหากินดีที่สุดครับ ต่อมาครับเรื่องครอบครัวครับ นะก็ต้องบอกว่า อยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะหายปวดหัวเพราะว่าที่ผ่านมาดาวราหูภพพันธุตัวแทนครอบครัวเราเนี่ยไปเจอดาวพุธคู่ศัตรูไงแต่พอพุธย้ายสองกรกฎาคมไปแล้วก็โล่งโปร่งสบายเฮ เห็นไหมแต่ก็ยังเล็งลัคนาเราอยู่นะเพราะนั้นก็ยังหนีไปไหนไม่ได้หรอกยังมีภารกิจตรงนี้อยู่ก็ต้องดูแลตรวจสอบให้ดีนะหรือบางคนก็ออกแนวๆขายบ้านขายรถได้ก็ได้นะครับในจังหวะนี้นะอ่าเพราะนั้นก็ฝากไว้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ลูกบริวารครับ อ่า ให้แนะนำในเรื่องของการปรับปรุงการทำงาน ปรับปรุงการเลี้ยงดูใหม่ก็ได้ถ้าเป็นลูกเห็นไหมเพราะดาวพฤหัสเดินถอยหลังไงมันต้องมีอะไรที่มันต้องปรับต้องเปลี่ยนต้อง renovate ใหม่ อ่า adjust อะไรแบบนี้นะ improve อะไรพวกนี้นะครับ ให้มันดีขึ้น อ่า ก็ได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกถ้ามันเดินถอยหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่เราเนี่ยครับดาวประจำตัวเราดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ย เน้นทำเองได้เลย ทำเองรวยเองนักเลงพออะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะนั้นเมื่อรู้ตรงนี้แล้วเราก็ อ่าทำมีวางแผนมีมียุทธศาสตร์ใหม่ในการ วางแผนให้ลูกน้องทำงานก็ได้นะ แต่ตัวเราก็ทำไปด้วยเลยนะเพราะตัวเรามีมุมที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จได้สูงกว่านะครับ ตรงนี้ ต่อมาเลขนำโชคครับฝากไว้ครับ เก้าห้าเจ็ดสามหก นะครับอ่าหวังว่าจะนำโชคทุกท่านนะให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับ ตรงนี้ เนาะก็หวังว่าที่ฟังไปนะครับนำไปประยุกต์กับ ชีวิตจริงของท่านนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าถ้าใครฟังแล้วนะก็อยากรู้ว่าดาวประจำตัวเราเนี่ย พื้นดวงได้มาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าดาวได้มาตรฐานเวลาจรมาดีก็จะได้เยอะครับนะแต่ถ้าจรดาวพื้นดวงไม่ได้มาตรฐานจรมาดีก็ได้น้อยหน่อยเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาได้เลยนะครับ แล้วได้อะไรบ้างก็ตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา